เฮลิคอปเตอร์ KA-32 ของปภ.เข้าไปที่เขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอย่างต่อเนื่องค่ะเมื่อวานนี้ดับไฟได้บางจุด วันนี้จะเข้าดับไฟทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินคาดว่าจะสามารถดับไฟได้ทั้งหมด 2-3 วันนี้นะคะ ไฟป่าเกิดขึ้นหลายจุดที่พิษณุโลกรวมไปถึงจังหวัดข้างเคียงค่ะทำให้เป็นเหตุผลว่าทำไมตัวเมืองพิษณุโลกปกคลุมไปด้วย PM 2.5 ในระดับที่เกินค่ามาตรฐานต่อเนื่องมาเป็นวันที่ 9 แล้วนะคะ และที่จังหวัดลำพูนค่ะ ชุดดับไฟป่าดอยคำม่อและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้เข้าไปที่ดอยงุ้มตำบลห้วยยาบอำเภอบ้านธิจังหวัดลำปางใช้เวลานานนับชั่วโมงในการดับไฟนะคะ พื้นที่ป่าเสียหายไปบางส่วนจุดนี้เป็นการลักลอบเผาเพื่อล่าสัตว์หรือหาของป่าค่ะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะก็ยังคงเห็นภาพการออกไปทำความสะอาดถนนสายต่างๆเพื่อที่จะลดฝุ่นค่ะตอนนี้ค่าฝุ่นยังคงเกินค่ามาตรฐานนะคะเตือนประชาชนให้ระมัดระวังสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตในกลางแจ้งหรือหากจำเป็นก็ต้องสวมหน้ากากชนิดกันฝุ่นขนาดเล็กได้นะคะซึ่งคุณภาพอากาศในภาคเหนือที่กรมควบคุมมลพิษมีสถานีตรวจวัดอากาศอยู่รายงานว่าวันนี้ PM 2.5 ยังเกินค่ามาตรฐานในทุกจังหวัดนะคะสูงที่สุดที่สุโขทัยค่ะวัดได้137 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ